สถาบันการรถไฟไฮแลนเดอร์มีธุระอะไรที่นี่หรอ
นั่นใคร ผู้ใหญ่เหรอท่านท่านนั้นน่ะเออคุณคุณครูค่ะคุณครูจากชาเล่ชาเล่เหรอฉันฉันเคยได้ยินมานะคะถ้ามีความขัดแย้งหรือเกิดปัญหาอะไรระหว่างโรงเรียนคนคนนี้จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะเอาจริงๆแกแกเอาจริงๆก็ใช่นะเราไปที่ไหนมันก็บึ้มทั้งนั้นไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว
ประตูครูก็พังมาแล้ว
เป็นผู้ใหญ่ที่มีข่าวลือน่ากลัวเยอะเลยล่ะค่ะข่าวก่อนได้ยินว่าวิ่งลอนจอนเอาไม่อันนั้นครูเออ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้อันนี้อัน
แต่ก็เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
เอาไงดีล่ะ nozomi ถามแปลกก็ทำอย่างที่ทำมาตลอดไงฮิคาริ ว่าไงนะ
ปูนปูน
เอออีอันตรายนะ กลบเกลื่อนปัญหาอย่างลวกๆเหมือนที่เคยทำมาตลอดแล้วขอให้พวกเสมียนมาตามเก็บกวาดให้ไงล่ะ <laughs> ไอเดียดีสุดๆ
โห
Bye, have a great time.
นี่เด็กดื้อแต่โดนอะไร
น่ารักอะชอบ
จริงน่ารักสุดๆถึงตาย ชอบน่ารักชอบ background ชอบทุกอย่างเลย
เกมมีความสุข
happy
น่ารักจริง
จริง น่ารักมาก
เออ รถไฟมาดิฟคอมรามเลยเหรอแก
ไฟดิบก็รักโอ้ย ฮิคาริโบกมือไม่หยุดเลย
พี่ชอบ nozomi อะจริงฮิคาริก็น่ารักฮิคาริแบบ ดูเป็นคนแบบ
น่ารักทั้งคู่พี่
วายอย่างแบบแบบ วายวาย on the อย่างเงี้ยดูเป็นแบบนั้นอะ
โอ้ย
แกมันเต้นแล้ว
น่ารักอะ
จะเต้นแล้ว skill คู่แล้วหมุนแล้ว
ลองเต้น
ปูนปูนเห็นวอสอย่างนี้แล้วพี่จะไม่เข้าไปสั่งสอนจริงๆเหรอ
อ้าว nozomi กลับไปดอสไปแล้ว
กลับไปพักไงพี่ เด็กดื้อ